เทศบาลเมืองป่าตองจัดงานภูเก็ต Festival and Seafood Gastronomy ร้อยริมเลครั้งที่ 3 สุดคึกคัก นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง แถลงข่าวชี้แจงดราม่ากุ้งมังกร จากงานร้อยริมเล at ป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมอภิปราย ทำอย่างไรให้ชายหาดน่าเที่ยว และปลอดภัยในยุค New Normal นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 2/2563 วันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกา นายณรงค์วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดงานภูเก็ต Festival and Seafood Gastronomy ร้อยริมเลครั้งที่ 3 ณ หาดป่าตอง โดยมีนางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลเมืองป่าตองร่วมในพิธีเปิด สำหรับงานภูเก็ต Festival and Seafood Gastronomy ร้อยริมเลครั้งที่ 3 ณ หาดป่าตองนั้น จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของชายหาดป่าตอง ภายในงานมีร้านจำหน่ายอาหารทะเลในราคาถูก และอาหารท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตมากกว่า 100 ร้านค้า ตั้งแต่หน้าชายหาดซอยบางลา ไปจนถึงโรงแรมบ้านลายไม้
4 3 2 1
วันอังคารที่ 1 กันยายน เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมการประชุมร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พลตรีสารติสกุลตนาค ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ถากูลปุญญสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต นายแพทย์ธนิตเสริมแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง วันอังคารที่ 1 กันยายน เวลา 15 นาฬิกา นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายนรินทร์มีวงศ์ ประมงจังหวัดภูเก็ต ตัวแทนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต และนางสาวโสภิตาบุญแต่ง เจ้าของร้านที่ขายกุ้งมังกร ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงกรณีดราม่ากุ้งมังกร ภายหลังมีผู้โพสต์ในสื่อออนไลน์ระบุว่าซื้อกุ้งมังกรมาจากงานร้อยริมเลแอดป่าตอง แต่มีเนื้อไก่ผสมรวมอยู่ด้วย โดยนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองกล่าวว่า งานร้อยริมเลแอดป่าตอง จัดขึ้นจากความร่วมมือของหลายภาคส่วน เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต และของเมืองป่าตอง ภายหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสร้างความเสียหายให้กับภูเก็ตและป่าตองเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ทราบข้อมูลเบื้องต้นจากสภ.ป่าตอง ว่าทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยตกลงกันได้ และจบลงด้วยดี แต่ในส่วนของเทศบาลเมืองป่าตอง ในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบการจัดงานในครั้งนี้ ถือได้ว่าได้รับความเสียหาย จึงได้มอบหมายให้นิติกรไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและแจ้งความเอาผิดกับคนที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้
ก็สรุปว่าจริงๆแล้วจากการสอบสวนทวนความกันแล้วไม่ใช่นะคะก็เป็น กุ้งมังกรนั่นแหละแต่อาจจะด้วยความที่อยากจะให้มันเร็วก็คือไปใช้วิธีการทอดนะคะทีนี้มันก็อาจจะแห้งแข็งดิฉันคิดว่าแล้วมันอาจจะเย็นด้วยซ้ำนะคะอาจจะเย็นด้วยทำให้คนซื้อเนี่ย ทานแล้วอาจจะ เหนียวหรือแข็งจนไปเข้าใจว่าเป็นไก่นะคะไอ้นั่นก็ได้รับการชี้แจงจากน้องทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
วันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน เวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมอรุณรัตน์ โรงแรมป่าตองรีสอร์ท นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเป็นวิทยากรอภิปราย ในหัวข้อ ทำอย่างไรให้ชายหาดน่าเที่ยวและปลอดภัย ในยุค New Normal ซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of COVID-19 Pandemic วันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลนครภูเก็ต นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 2/2563 โดยมีผู้บริหารเทศบาลทั้ง 12 เทศบาลในจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับวาระการประชุมมีทั้งหมด 4 วาระ โดยมีวาระที่สำคัญคือ การคัดเลือกประธานคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดภูเก็ต เพื่อดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ซึ่งผู้ที่รับการคัดเลือกคือ นายอรุณโสรส นายกเทศมนตรีตำบลลาวัย เป็นประธานคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการอีก 3 ท่านได้แก่ นายสุนิรันดร์ รัชตะพฤกษ์ เทศบาลตำบลเชิงทะเล นางวิภาจันทอง เทศบาลเมืองป่าตอง และนายพงสิงห์ ณ นคร เทศบาลนครภูเก็ต ติดตามอัปเดตกิจกรรมโครงการต่างๆของเทศบาลเมืองป่าตองได้ในรายการป่าตอง Weekly News ออกอากาศเป็นประจำทุกวันศุกร์
เบื้องหลังของเขาสูงใหญ่ มีหาดทรายโค้งวงพระจันทร์ แผ่นดิน